ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แล้วก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ชาวสันติอโศกจะมีการจัดงานให้กับพลตรีจำลอง ศรีเมือง ซึ่งย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย เจ็ดสิบห้า ปี ในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่ทำคุณต่อแผ่นดิน พลตรีจำลองเป็นทั้งนักรบ นักการเมือง และนักปฏิบัติธรรม สามคุณลักษณะที่โดดเด่นในคนคนเดียว ชีวิตจำลองกับการต่อสู้ เขาเป็นนักสู้มาตลอดชีวิต สู้กับความยากลำบากตั้งแต่วัยเด็ก เพราะว่าไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง ชีวิตทหารก็ต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายออกรบในแนวหน้าในยุทธการภูผาทีประเทศลาว ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษแห่งภูผาที ซึ่งถูกทางการจำหน่ายเป็นผู้สูญหายไปแล้ว ในทางการเมืองก็ต่อสู้กับการสืบทอดอำนาจเผด็จการทหารของพลเอกสุจินดาคราประยูร ผู้นำรสช.ยอมอดอาหาร แม้อาจต้องเสียชีวิตเพื่อรักษาประชาธิปไตยในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤตทางการเมืองก็เป็นผู้นำเข้าร่วมการต่อสู้กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการเมืองของภาคประชาชน ต่อสู้เพื่อต้านระบอบทักษิณที่โกงกิน เพื่อเป็นการไถ่บาป หลังจากสนับสนุนคนผิดอย่างทักษิณขึ้นมามีอำนาจจนเป็นนายกรัฐมนตรี ในยามที่บ้านเมืองปกติก็ทำงานหนักช่วยเหลือสังคมด้วยโครงการต่างๆ เช่น เลี้ยงสุนัขจรจัดกว่า สามพัน ตัว โครงการเกษตรอินทรีย์ นำเงินที่ได้จากการผลิตและขายปุ๋ยอินทรีย์ทั่วประเทศมาสนับสนุน เอ เอส ที วี ทีวีที่ยึดหลักพึ่งตนเอง เพื่อไม่ต้องอยู่ใต้อานัตของระบบทุนสามาน และระบบการเมืองที่เหลวแหลกโกงกิน ทั้งยังสร้างคนให้มีคุณธรรม ด้วยการตั้งโรงเรียนผู้นำมากว่า สิบ ปีแล้ว ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากผู้นำในทุกระดับของประเทศมีคุณธรรม มีศีลธรรม การโกงกินจะค่อยๆหมดไป ร่วมสร้างพรรคการเมืองใหม่ให้ได้คนดีมีคุณธรรมเข้าสู่การเมืองมากๆ และทำให้การเมืองของประเทศมั่นคง ปราศจากการโกงกินทุกรูปแบบ ให้ประชาชนในระดับล่าง โดยเฉพาะคนยากคนจน เกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน ได้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด กินอาหารมังสวิรัติมื้อเดียว ถือศีลแปด ดำเนินชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย ขยัน อดทน ซื่อสัตย์ เสียสละ ทำตนเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ในการเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว ให้เป็นผู้รักชาติ เสียสละ ทำงานเพื่อส่วนรวม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้ลุงจำขอให้ลุงจำลองสุขภาพแข็งแรงค่ะ
พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ สมณะโพธิรักษ์แห่งสันติอโศก ผู้มีบทบาทเปลี่ยนวิถีชีวิตพลตรีจำลองนะคะ จากนักรบที่เคยถือปืนนะคะ มาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ อยากให้พ่อท่านมองว่า คุณจำลองในชีวิตของคุณจำลองเนี่ย เท่าที่ดูละคุณพ่อท่านเห็นวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงของคุณจำลองยังไงบ้างที่พัฒนามาจนถึงขั้นนี้
อ่า อ๋อ อ๋อเปลี่ยนแปลงตัว
เป็นเป็นตัวอย่างเป็นการเรียนรู้ของ
ใช่ใช่
ของคนหาของของเยาวชนด้วยค่ะอยากให้พ่อท่านมองว่ายังไงบ้าง
ธรรมะเป็นธรรมะจริงๆเขาก็เล่าคุณจำลองเองก็เล่านะท่านก็เล่าของท่านเองอยู่เคยเล่าเคยแต่ก็ไม่ได้เล่ามากเพราะไม่ชอบ
ไม่ชอบพูดตัวเองค่ะ
เรื่องตนเองอะ ก็เคยเล่าบ้างแต่กับเล่าพวกเราเล่าแต่ว่าข้างนอกนี่ไม่ไม่กล้าหรอกไม่อยากจะเล่า
ค่ะ ค่ะ อยากให้คนข้างนอกมองคุณจำลองบ้าง
อ่าไม่ไม่อยากให้คนเล่า อ่าก็คือก็เล่า ก็คือชีวิตธรรมดา ก็ชีวิตเหมือนกับคนโลกโลกก็มีความเก่งความสามารถก็อยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะรวยอยากจะอะไรเหมือนคนธรรมดา
อืม ค่ะ
มีบ้านมีเรือนมีที่ดินก็คนจนๆนะก็รู้อยู่แล้วประวัติคุณจำลองมันคน
ค่ะ อืมใช่
ขออภัยเถอะ
ใช่
ลูกคนใช้อ่ะ
ใช่ ลูกแม่ค้าลูกคนใช้
ลูกคนใช้อ่าแม่ค้าไม่ใช่คือคนธรรมดาเป็นคนใช้ของคุณคุณหลวงอ่ะบ้านคุณหลวงอ่ะ
อ่าลูกคนใช้ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งก็เปิดเผยทุกอย่างชีวิตคุณจำลองก็เปิดเผยทุกอย่าง
ค่ะ
นะ ก็ได้เรียนก็รู้ก็ เรียนอุตสาหะวิริยะมาจน
อืมอืม อืม
เรียนเก่งเรียนอะไร
ค่ะ
ก็ทำงานทำการขนขวายทุกอย่างเลยเป็นผู้นำเป็นอะไรอะไรตามประสาที่พยายาม
อืม ค่ะ
ก็เหมือนคนโลกโลกต้องการลาภยศสรรเสริญโลกียสุขธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะมีบ้านมีที่ดินก่อนรุ่นเลย
อืมอืม
นำรุ่นด้วยก็เป็นหัวหน้ารุ่นมาเรื่อยๆสอบชิงทุนชิงเทินไปชอบ
ใช่ ใช่เรียนเก่ง
ชอบที่จะสอบชิงทุนชิงโน่นชิงนี่ไปเพื่อสะสมเงินไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะก็ถึงได้เงินมาซื้อบ้านปลูกบ้านปลูกเรือนซื้อที่อะไรอะไรต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็จนกระทั่งมาพบศาสนามาพบธรรมะ
มาพบพ่อท่าน
ก็จะว่าก็ใช่นะพบพุทธทาสพบคนขวายหามาหลายเจ้า
อ๋อค่ะ
ก็ไปพบแต่พุทธทาสเขารู้สึกดีแต่มันไกลว่างั้นทีนี้มาพบทางอาตมามันอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็เลยบอกตั้งแต่ปีสองห้าสองสอง
ค่ะ
สองห้าสองสอง ก็เออดีก็เลยพาคุณศิริลักษณ์มาที่นี่กันก็ศึกษาที่นี่ไปจนกระทั่ง ก็ทำงานทำการก็รุ่งเรืองไปทาง สังคม
อืม
ก่อนที่จะพอมาพบแล้วตอนหลังก็ได้เป็นเลขา
นายก
นายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ก็เลยเข้าทางการการเมืองก็ไป
พลเอกเปรม ค่ะ
ดังอะไรยังได้ไปเลย แต่ทีนี้มาเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วก็เลยมันก็เลยกลับอีกอย่างหนึ่ง
อ่าเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปในทางที่จะทำงานอย่างเต็มที่ให้แก่สังคมจ้างสังคมมันก็ทำ แต่ในทางธรรมมันก็ไม่ไปประจบประแจงมันก็ไปเข้าข้างมันก็ไม่ไปเล่นพวกมันก็ไม่ไปอะไรสิ
ค่ะ
อันนี้แหละมันจะเป็นคอนฟลิกต์อะไรมันจะเป็นตัวคอนทราสต์หรือว่าอะไร
ไม่ไปมุ่งสู่อำนาจ
อ่าไม่มุ่งทีเดียว
ค่ะ
ไม่มุ่งตรงเพราะว่ามันเป็นธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คณะใหญ่หมู่กลุ่มคนส่วนใหญ่เขาก็จะตรงนั้นเพราะนั้นก็ก็จะอย่างเงี้ยก็ทำไป ก็ยังมีส่วนดีที่คนเขายอมรับจนกระทั่งปิดแต่มันจะไม่ติดหมู่ที่กลุ่มหรอก
อืม
ถ้าไม่มีคุณภาพหรือไม่มีความสามารถหรือไม่มีคุณงามความดีอะไรพอที่หมู่จะบอกถึงยังไงก็ต้องเอาถึงยังไงก็ต้องเอาถึงยังไงก็ต้องเอา
อืมค่ะ
น้ำหนักของสิ่งที่ดีพอเนี่ยถ้าไม่งั้นเขาเคี่ยวออกแน่
อืม ใช่แสดงว่า
เพราะมาค้านแย่งลาภยศสรรเสริญมันค้านกับโลกีเขา
อืม อืม
จะมาต้านมาทวนเขาใครเขาก็ไม่เล่นด้วยหรอก
อืม คุณจำลองนี่ลดละได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แต่เพราะ จริงจังและมีคุณภาพมีคุณธรรมที่มันมากจนจนเขาต้องตัดทิ้งไม่ได้
อืม อืม
ถึงได้เป็นมาตลอดมาถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม จนกระทั่ง
สรุปได้ง่ายๆก็อย่างนั้น
เข้าสู่การเมือง
ก็สู่มาตั้งแต่ต้นแล้วสู่มาตั้งแต่มาพบที่ก็จนกระทั่ง
อืมการเมือง เป็นผู้ว่ากทม
ลาออกจากจนกระทั่งได้เป็น
อ่า ผู้ว่ากทม
ว่าไม่ใช่ได้เป็นเลขาธิการตั้งแต่เป็นพลเอกอยู่
แล้ว นายกอ่าใช่ค่ะ
แต่จนกระทั่งอยู่ไปก็บอกว่าก็เอาลาออกจากไอ้นนเถอะมาทำทั้งนี้จนกระทั่งออกจากทั้งราชการก็มา
อืม อืม
สู่งานการเมืองไง
อืม
ก็ทำงานการการเมืองไปก็อย่างที่เป็นตลอดมาจนกระทั่ง ก็ออกมาก่อนอายุหกสิบ
ทุกครั้งที่เข้าสู่การเมืองจะต้องมาปรึกษามาเรียนรู้พ่อท่านยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องนี้นี่ เรื่องการเมืองกับคุณจำลองเรื่องการเมืองสำหรับอาตมาคุณจำลองเนี่ยปิดปากและก็ระวังที่สุดเลยว่าจะไม่พูดกันถึงเรื่องการเมือง
อืม อืมไม่มายุ่ง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองคุณจำลองจะตั้งพรรคตั้งอะไรอะไรต่างๆจะจะรวมพลัง จนกระทั่งมาตั้งพรรคพลังธรรมอาตมาต้านด้วยซ้ำไปในตอนแรกบอกว่ารวมพลังดีแล้ว
อืมไม่อยาก อืม
ทำเป็นอย่างนี้แหละไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่อย่างนี้มันจะเป็นอะไรดีๆเป็นประชาธิปไตยแท้ๆไปเข้าในหลักเกณฑ์นี่มันไปไม่รอด
อืม อืม
แต่คุณจำลองก็เห็นว่ามันต้องทำแล้วทำจริงๆแล้วมันต้องตั้งหน้าคิดว่า
อืม บ้านเมืองมันไม่ไหวแล้ว
อ่าก็เลยตั้งพรรคพลังธรรมขึ้นมา
อืม
ตั้งแล้วก็ค่อยมาบอกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ไม่นะแล้วก็ไม่ไม่ไม่พูดกันถึงเรื่องการเมือง
ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดไปห้ามปราม
จนทุกวันนี้ก็ไม่แต่คนเข้าใจผิดว่าอาตมานี่เป็นแบ็คเป็นผู้ที่ปรึกษาหารือไม่ใช่เลยอาตมาไม่ได้เชี่ยวชาญทางการเมืองอย่างนั้นด้วยซ้ำ
<laughs> ไม่ใช่เลย อืมอืม
อาตมาอาตมามีแต่เรื่องของธรรมะ
ใช่
อ่า